แปด วัตถุดิบที่อาจจะหายไป ถ้าโลกยังร้อนอยู่แบบนี้ ภาวะโลกร้อนเนี่ยส่งผลกระทบรุนแรงทั้งต่อคนและต่อสัตว์ไม่เว้นแม้แต่อาหาร แปด อย่างนี้อาจจะทำให้หายไปจากโลกนี้ถาวร มาที่วัตถุดิบแรกได้แก่กล้วย อุณหภูมิของประเทศผู้ผลิตรายใหญ่ของกล้วยเนี่ยยิ่งสูงขึ้นจะทำให้มีโรคราที่ทำให้กล้วยเนี่ยขาดน้ำกระทบไปที่ผลผลิตจนสุดท้ายไม่มีกล้วยอีกต่อไป ซึ่งประเทศที่ปลูกกล้วยมากที่สุดได้แก่อินเดียไอวอรี่โคสต์และบราซิล อาหารชนิดต่อมาที่จะหายไปได้แก่กาแฟ หากโลกร้อนขึ้นจะต้องดูแลกาแฟเป็นพิเศษ เพราะแมลงก็จะเพิ่มขึ้นตามด้วย เมื่อแมลงเพิ่มก็ทำลายเมล็ดกาแฟ และทำลายความหนาแน่นของดิน ต่อมาสตรอเบอรี่ถ้าอุณหภูมิสูงขึ้นจะทำให้การออกดอกของสตรอเบอรี่เนี่ยล่าช้าลง ความร้อนและระดับคาร์บอนที่สูงขึ้น จะทำให้คุณภาพลดลงและหายไป ต่อมาน้ำผึ้งประชากรผึ้งจะลดลงเมื่อมีอุณหภูมิที่สูงขึ้น อากาศร้อนทำให้ปรสิตและไรก่อกวนผึ้งเพิ่มมากขึ้น ต่อมาแซลมอน หรือเจ้าส้มอ่อนไหวต่อระดับออกซิเจนในน้ำโลกยิ่งร้อนอุณหภูมิยิ่งสูง ระดับออกซิเจนจะต่ำลงสุดท้ายเจ้าม่อนก็จะตายไปไวน์ใช้วัตถุดิบคือองุ่นชั้นดี ดินอากาศและน้ำมีผลต่อการเติบโตทั้งสิ้นไม่เอื้อต่อการเพาะปลูกอีกต่อไป ต่อมาช็อกโกแลตนักวิทยาศาสตร์เนี่ยเชื่อว่าช็อกโกแลตจะสูญพันธุ์ภายในปี สองพันห้าสิบ ช็อกโกแลตจะเติบโตได้ดีในอากาศที่มีฝนชุก แต่ถ้าโลกร้อนขึ้นอุณหภูมิสูงขึ้น เราจะไม่ได้กินช็อกโกแลตกันอีกต่อไป และสุดท้ายอะโวคาโดนักวิทยาศาสตร์เชื่อว่าอะโวคาโดเนี่ยก็จะสูญพันธุ์ในปี สองพันห้าสิบ เช่นกัน อากาศร้อนจะส่งผลกับดินที่ใช้ปลูกอะโวคาโดและอะโวคาโดเนี่ยยังมีสถิติผลผลิตลดลงอย่างรวดเร็วมากกว่าผลไม้อื่นๆอีกเช่นกัน ถ้าไม่เหลือบ่ากว่าแรงมาช่วยกันรักโลกหน่อยนะ เพราะทุกอย่างมีเรื่องราว ฝากติดตามในช่องทางอื่นๆด้วยนะ